ขอเจริญพร ท่าน เสริมศักดิ์ พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม พร้อมท่านระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์
แป๊บนึงนะแม่แป๊บนึงนะ
ท่านยุพาทวีวัฒนกิจบวร
โอเค
ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ท่านสุกัญญาประจวบเหมาะ ประธานสภาสตรีแห่งชาติและท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอ อนุโมทนา ต่อทุกท่าน โดยเฉพาะกระทรวงวัฒนธรรม ที่ได้ ให้โอกาส ชาวฝั่งธน โดยวัดประยุรวงศาวาสเป็นตัวแทน มีส่วนร่วมในการ จัดงานสมโภช หรือฉลอง สองร้อยสี่สิบสอง ปี กรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อยสี่สิบสอง ปีกรุงรัตนโกสินทร์ที่ วัดประยุรวงศาวาสได้มีส่วนร่วมนั้น ทำให้เห็นการประสานของบวรชัดเจน เพราะที่นี่มีชุมชนที่เข้มแข็ง เป็นบ้าน วัดประยูรวัด แล้วก็วังเดิมของพระเจ้ากรุงธนก็อยู่ถัดไป ส่วนราชการและโรงเรียนตร ก็มาร่วมประสานกันที่นี่ และการสมโภช กรุงรัตนโกสินทร์ถ้าถ้าไม่มีวัดไม่มีวังเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ไม่สมบูรณ์ เพราะชื่อว่ารัตนโกสินทร์เนี่ย มันมีนัยยะ ทางศาสนา เรามีกรุงศรีอยุธยา กรุงเทพมหานคร แต่เราไม่เรียก สองร้อยสี่สิบสอง ปีกรุงเทพมหานคร เราเรียกรัตนโกสินทร์ ทราบหรือไม่ว่ารัตนโกสินทร์หมายถึงอะไร ชื่อของ ราชธานี ที่ต่อจากกรุงธนบุรีเนี่ย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง พระราชทานนามว่า กรุงรัตนโกสินทร์อินท อโยธยา ไม่ใช่ตั้งชื่อว่ากรุงเทพนะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสาม ร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเป็นวัน วาง ศิลาฤกษ์เสาหลักเมืองกรุงเทพมหานคร ในชื่อปัจจุบัน ชื่อของพระนคร หรือเมืองหลวงใหม่คือ กรุงรัตนโกสินทร์ ไม่ใช่กรุงเทพ กรุงเทพสมัยนั้นหมายถึงกรุงเทพทวาราวดีศรีอยุธยา เมืองหลวงเก่า เพราะฉะนั้นเมื่อมาเป็นกรุงธนบุรี และย้ายจากกรุงธนบุรีในปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ก็ตั้งชื่อว่ากรุงรัตนโกสินทร์อินทอยุธยาหรืออโยธยา มาเป็นกรุงเทพมหานครในสมัยรัชกาลที่สาม ได้ชื่อว่ากรุงเทพมหานครบวรรัตนโกสินทร์ ยังมีคำว่ารัตนโกสินทร์อยู่ พอถึงรัชกาลที่สี่ก็กลายเป็นชื่อปัจจุบัน จากบวรรัตนโกสินทร์เป็น กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ อมรเข้ามาแทนบวร ที่กล่าวอย่างนี้ก็เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้ตระหนักถึงชื่อรัตนโกสินทร์ ว่าหมายถึงพระแก้วมรกต
ไม่มีไม่มีไม่ใช้
รัตนะคือแก้ว โกสินทร์คือพระอินทร์ เพราะฉะนั้นกรุงรัตนโกสินทร์คือกรุงที่มี เป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต เหมือนกับหลวงพระบางเป็นนครที่ประดิษฐานของพระบาง แต่เราใช้ชื่อนี้โดยบางทีไม่ได้โยง กับพระพุทธพุทธรูปประจำบ้านเมืองของเรา โดยที่เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ซึ่งต่อมาเป็นรัชกาลที่หนึ่งเนี่ย ทรงอัญเชิญมาจากเวียงจันทน์นะพระแก้วมรกต ในปี สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ก่อนสิ้นกรุงธนบุรีสี่ปี และพระแก้วมรกตนั้นเป็นความเชื่อที่รัชกาลที่สี่ได้ทรงบันทึกไว้ว่า ควรแก่ผู้มีบารมีครองบ้านครองเมือง รัชกาลที่สี่ทรงมีประกาศไว้ว่า แม้กรุงศรีอยุธยา จะอยู่มาก่อน แต่ก็ไม่ได้พระแก้วมรกต พระแก้วมรกตไปอยู่ที่ ล้านช้างศรีสัตนาคณหุต สองร้อยปี ทั้งที่อยู่ลำปางเชียงใหม่ก่อนนั้นก่อนไป ล้านช้าง ตั้งร้อยปีอยู่ที่นี่ก่อน แล้วเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์กษัตริย์ศึกก็อัญเชิญกลับมา สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด รัชกาลที่สี่ทรงตั้งข้อสังเกตว่า การเมืองในกรุงศรีอยุธยานั้นเปลี่ยนราชวงศ์บ่อย เพราะไม่มีพระแก้วมรกต แต่เมื่อมีพระแก้วมรกต ประจำอยู่ใน กรุงรัตนโกสินทร์ก็จะมีความสืบเนื่องแห่งราชวงศ์ ท่านเข้าใจนัยยะนี้หรือยัง ราชวงศ์จักรี เพราะฉะนั้นพระแก้วมรกตจึงเป็นสัญลักษณ์ที่มีนัยยะสำคัญตามที่รัชกาลที่สี่ทรงอธิบายไว้ เป็นชื่อเมือง เพื่อให้เกิดความสืบเนื่องเกิดความมั่นคง ทั้งในทางการเมืองและจิตใจ จึงตั้งชื่อ พระนครใหม่ราชธานีใหม่ว่ากรุงรัตนโกสินทร์ พอถึงรัชกาลที่สามเป็นกรุงเทพมหานครบวรรัตนโกสินทร์บวรแปลว่าประเสริฐ ทำไม สมัยรัชกาลที่สี่จึงเปลี่ยนจากบวรเป็นอมร อมรคือไม่ตายคือเทวดา ก็เพราะเหตุที่ว่า คำว่าอมรตรงกับชื่อพระแก้วมรกต ตำนานพระแก้วมรกตที่แต่งเป็นภาษาบาลีเมื่อประมาณพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองพัน ที่เชียงใหม่ ที่ภาคเหนือก็แล้วกัน เรียกว่ารัตนพิมพวงศ์ ตำนานพระแก้วมรกตเป็นภาษาบาลี ได้เรียกชื่อพระแก้วมรกตเป็นภาษาบาลี ว่า เป็นพระพุทธรูปที่สร้างจากแก้วชนิดหนึ่ง เรียกว่า อมรโกตะหรืออมรโกต อมรโกต อมรโกตในภาษาบาลีเนี่ยหมายถึงแก้วของเทวดา ในตำนานรัตนพิมพวงศ์ตำนานในภาษาบาลีนั้น พระอินทร์ไปขอแก้วมรกตเราไม่เรียกแก้วมรกตเรียกแก้วอมรกต เอามาถวายพระนาคเสน แล้วพระแล้วก็พระนาคเสนก็หาช่างมาหล่อมาสกัดเป็นพระพุทธรูป พระอินทร์ก็ มอบ สักไอเขาเรียกว่าวิษณุกรรมเทพบุตรให้ปลอมเป็นช่างมาทำสรุปแล้วเป็นเรื่องของเทวดา เพราะฉะนั้นในวลีสุดท้ายของชื่อกรุงเทพมหานคร ที่เติมให้เต็มในสมัยรัชกาลที่สี่ ว่าสักกะทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ หมายถึงพระแก้วมรกตที่สักกะทัตติยะท้าวสักกะคือพระอินทร์ประทานให้พระ แล้ววิษณุกรรมมา สร้างขึ้น เกี่ยวกับพระแก้วมรกตทั้งนั้น เพราะฉะนั้น ที่พูดอย่างนี้ก็เพื่อที่จะบอกว่า เมืองของเราขวัญของเมืองของเรานั้น ผูกพันกับพระพุทธรูปที่เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกอัญเชิญมา แล้วก็ทรงสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดาราม อัญเชิญพระแก้วมรกตจากโรงพระแก้วในฝั่งธนบุรีมาไว้ประจำที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ฉะนั้นการฉลอง กรุงรัตนโกสินทร์จึงขาดเรื่องศาสนาไม่ได้ ไหว้พระขอพรย้อนวันวาน ต้องเกี่ยวข้องกับพระ เพราะชื่อนั่นเองเกี่ยวกับพระแก้วมรกต อันนี้อาตมาพูดในฐานะพระสงฆ์ก็ต้องเน้นตรงนี้ให้ว่าเหมาะแล้วชอบแล้วที่มาจัดงานในวัดเนี่ย เรื่องที่สอง เกี่ยวข้องกับธนบุรีด้วย เพราะเหตุที่ว่า เมื่อรัชกาลที่หนึ่ง สถาปนากรุงเทพมหานคร ยังเก็บพระราชวังเดิมของพระเจ้ากรุงธนเอาไว้ แม้จะมีพระบรมมหาราชวังที่ฝั่งตะวันออก แต่ฝั่งตะวันตกเนี่ย ได้เก็บพระราชวังเดิมของพระเจ้าตากสินและส่งมอบพระราชโอรสให้ไปครอง กรมหลวงอิสระสุนทร ครองราชวังเดิมอยู่ยี่สิบปี กรมหลวงอิสระสุนทรต่อมาเป็นรัชกาลที่สอง อยู่ที่ราชวังเดิมกรุงธนบุรียี่สิบกว่าปี และขณะที่ทรงอยู่ที่ประทับอยู่ที่พระราชวังเดิมเนี่ย พระราชวังเดิมฝั่งธนเนี่ยเป็นที่ประสูติของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สาม และรัชกาลที่สี่ กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ประสูติที่ราชวังเดิมฝั่งธน เจ้าฟ้ามงกุฎ ก็ที่พระราชวังเดิม และกรมหลวงอิสเรศรังสรรค์ซึ่งต่อมาเป็นพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าก็ประสูติที่วังเดิม จะเห็นได้ว่าในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ไม่ได้ลดความสำคัญของฝั่งธน นี่ก็เป็นเหตุผลประการที่สองว่าทำไมการฉลองต้องมาฝั่งธน เพราะไม่ได้แยกกัน มา ขาดกันก็ตอนสมัยรัชกาลที่ห้าที่ ทรงให้ ตั้งแต่ สมัยรัชกาลที่ห้าที่ทรงให้เป็นโรงเรียนในเรือ รับราชวังเดิมเท่านั้นเอง แต่ก่อนนั้นตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง ถึงต้นรัชกาลที่ห้าฝั่งธนบุรีก็ยังเป็นพระราชวังที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับฝั่งพระนคร เพราะฉะนั้นฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ไม่มองฝั่งธนได้อย่างไร เรื่องที่สาม เมื่อมีครบหนึ่งร้อยปี กรุงรัตนโกสินทร์ก็มีการสมโภช กันอย่างยิ่งใหญ่ไปครั้งหนึ่งแล้ว สมัย สมัยรัชกาลที่ห้า แต่ที่เกี่ยวข้องกับวัดประยูรโดยตรงเนี่ย คือการสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์หนึ่งร้อยห้าสิบปี หนึ่งร้อยห้าสิบปีตรงกับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ หนึ่งร้อยห้าสิบปีสมัยรัชกาลที่เจ็ด ทรงต้องการจะสร้างอนุสรณ์ที่สำคัญในปีหนึ่งร้อยห้าสิบปีกรุงรัตนโกสินทร์โดยการสร้างสะพานพระพุทธยอดฟ้า เชื่อม กรุงเทพกับฝั่งธน อยู่ตรงวัดประยูรนี่แหละ เป็นสะพานที่รถข้ามแห่งแรกของกรุงเทพมหานคร ก่อนนั้นอาจจะมีสะพานรถไฟแต่นี่ ท่านเห็นหรือยังว่า ตรงนี้แหละเป็นจุดเชื่อมระหว่างกรุงเทพกับธนบุรี โดยสะพานพระพุทธยอดฟ้าเปิดใช้ในเดือนเมษายนก่อนเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงการปกครองไม่กี่เดือน และน่าเสียดายว่า สะพานพระพุทธยอดฟ้าเนี่ย ตอนที่สร้างเนี่ยมีรูป รูปทรงเป็นลูกศร แต่รูปทรงของลูกศรได้ถูกสะพานใหม่นะ บดบังเราก็เลยไม่เห็นลูกศร จริงๆลูกศรเขาจะมีหางศรเป็นเหมือนกับขนนกสองแฉกอยู่ตรงฝั่งกรุงเทพตรงทางขึ้นนะ แล้วตัวลูกศรหัวลูกศรเนี่ยมาอยู่ตรงเชิงวัดหน้าวัดประยูร หนึ่งก็จะเลี้ยวลงมาหน้าวัดอีกทางหนึ่งก็จะเลี้ยวไปสมัยก่อนจะมีปชส เดี๋ยวนี้มันจะมีสะพาน สะพานใหม่มาปิดนะก็เลยกลายเป็นหัวลูกศรเนี่ยขาดไปหน่อยนึง เพราะเราไม่ได้รักษาประวัติศาสตร์ ทำไมจึงเป็น รูปลูกศร ก็เพราะพระราชลัญจกรรัชกาลที่เจ็ดพระบาทสมเด็จพระปกเกล้า เป็นลูกศร ฉะนั้นวันนี้เมื่อเรามาฉลองกันที่นี่ก็เหมือนกับตามรอย ที่ บุพการีบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าของของเราได้สร้างความเชื่อมโยงด้วยลูกศรให้คนข้ามจากฝั่งขโน้นมาฝั่งคนี้ และด้วยการรวมตัวของชุมชนวัดประยุรวงศาวาสก็เพิ่ม นอกจากสะพานที่ยอดฟ้าก็ทำเอาสะพานด้วนหน้าวัดเนี่ย ให้เป็นสกายปาร์คไปแล้ว อุทยานลอยฟ้าเชื่อมกันอีกให้หนักแน่นขึ้นไปอีกจึงสมควรแล้วที่นำท่านทั้งหลายมาฉลองที่วัดประยุรวงศาวาสขออนุโมทนาและ และหวังว่าการฉลองครั้งนี้จะประสบความสำเร็จสมมโนรสมุ่งมั่นปรารถนาและมาจัดกันต่อไปขออนุโมทนา
กราบสาธุเจ้าค่ะ